ทุกคนรู้ไหมคะ อัจฉริยะด้านคอมพิวเตอร์อย่างบิลเกตมหาเศรษฐีจาก Microsoft เนี่ยเขาก็ยังนิยมใช้กระดาษกับปากกาในการจดบันทึกค่ะ มันมีสัมภาษณ์อันนึงนะคะที่ริชาร์ดแบรนสันเขาเล่าให้ฟังค่ะว่า ผมเนี่ยเคยไปร่วมงานกับบิลเกตที่ลอนดอน ซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นคนกล่าวปิดงาน และผมก็เห็นกระดาษเล็กๆ ยับๆออกมาจากกระเป๋านะคะ แล้วบิลเกตนะคะก็ค่อยๆหยิบกระดาษใบนั้นนะคะ คลี่ออกมาเพื่อที่ทำให้อ่านง่ายขึ้น เห็นไหมล่ะคะ ขนาดคนประสบความสำเร็จอย่างบิลเกตที่เป็นแบบอยู่ในวงการแบบเทคโนโลยีแบบบิลเกตนะคะ ยังแบบจดบันทึกเลยอะทุกคน ถ้าทุกคนเคยอ่านประวัติเนาะ คือจะรู้ว่าบิลเกตเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสืออ่านวันหนึ่งในอย่างน้อย 3 ชั่วโมงค่ะ และเขาก็มักจะสรุปใจความให้กับเรื่องราวของหนังสือนะคะ โดยเขาเนี่ยจะชอบจดบันทึกไว้ตรงขอบหน้ากระดาษค่ะ เพื่อที่จะเขียนสิ่งที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจ หรือเขาต้องการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวหรือไอเดียต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับหนังสือเล่มนั้นๆนะคะ และสำหรับใครที่อยากจะอ่านหนังสือแนวพัฒนาตัวเอง อยากรู้ว่าหนังสือเล่มไหนที่เปลี่ยนชีวิตของครูเนยและทำให้ครูเนยมีผลลัพธ์เช่นในวันนี้นะคะ คุณสามารถไปฟังแล้วก็ไปเรียนย้อนหลังได้นะคะ ในคลาสที่ชื่อว่าอ่านแล้วรวย Read and Get Rich ค่ะ ครูเนยจะสรุปหนังสือทั้งหมด 6 เล่ม 6 เดือน สำหรับใครที่สมัคร Early Bird คุณจะได้หนังสือเล่มนั้นนะคะ ส่งตรงถึงบ้านคุณ 6 เล่มเลยค่ะ แล้วไปอ่านหนังสือด้วยกัน ครูเนยจะมีทั้งคอร์สออนไลน์ เพื่อสรุปหนังสือที่เป็น Key Takeaway ตกผลึกและเรียบเรียงโดยครูเนย Passion to Win นะคะ สนใจทักไปที่ Line @passiontowin เพื่อขอรับราคาพิเศษได้เลยค่ะ